บอยแฉต้นหอมทำตัวรวยตามหนุ่มใหม่จนเงินเริ่มหมดโทรยืมเงินเพื่อนกลางดึก บอยแฉต้นหอมทำตัวรวยตามหนุ่มใหม่จนเงินเริ่มหมดโทรยืมเงินเพื่อนกลางดึก อยู่ที่ไหนก็มีแต่เรื่องฮาฮามาเล่าให้ฟังสำหรับสองเพื่อนซีบอยพิษณุและดีเจต้นหอมศกุนตลา ที่ล่าสุดมารายการนั่งยางมหาประเกียมของวิลลี่แม็กอินทอชและเสนาหอยซึ่งตอนหนึ่งบอย ถึงกับหลุดปากแฉต้นหอมกับผู้ชายคนล่าสุดโดยบอยบอกว่าไปทำรวยตามเขาเป็นคนไทยต้นหอมเปิดให้ดูบอกคุยกับคนนี้คุยเป็นเพื่อนเปิดไอจี โหแบรนด์เนมทั้งตัวหลังๆมาหอมเริ่มติดแบรนด์เนมทั้งตัวเริ่มเลอ เหมือนจะตามผู้ชายคนนี้ให้ได้เขาแบรนด์เนมหอมก็ต้องแบรนด์เนมไปเยอรมันล่าสุดก็ช็อปยับจนบัตรหมด ที่มาคือยืมบัตรเครดิตดาด้ายืมบัตรเครดิตบอยด้านต้นหอมยอมรับว่าเวลาใกล้ใครหรือสนิทใครจะถูกกลืนไปทางนั้นไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีแฟนต่างชาติก็วิ่งจนขาแข็งไม่รู้คนนี้มาซึบซับได้ยังไงทั้งทั้งที่เราคุยกันไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน เขามีเป้าหมายของเขาเป็นเส้นขนานกับเราเลยเหมือนกัลยาณมิตรคุยได้ทุกเรื่องอยู่กับเขาแล้ว เป็นตัวของตัวเองต้นหอมเล่าอีกว่าวันหนึ่งทำไมเสื้อผ้าเรามีแบรนด์เนมเริ่มดูออนไลน์แล้วเราก็ไป เอฟ จนเงินเราเริ่มหมดเราเริ่มยืมเพื่อนเริ่มรู้สึกตัวเราไปยืมเงินเพื่อนกลางดึกตูมมีแปดหมื่นไหม ตูมก็บอกว่าหอมตามผู้ชายแน่นอนก็ด่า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 คิดว่าจะคิดได้ไม่วางหูบอยแสนหนึ่งสิโทรไปยืมกลางวัน บอยก็ให้เพราะคิดว่าหอมเป็นอะไรมันไม่เคยยืมตังค์มันต้องหนักจริงๆไถไอจีหอมบอย พาลูกไปกินไอติมชีวิตหรูหรา